Collect floating rings near Reality Falls เพื่อนๆจะต้องไปเก็บวงแหวนที่อยู่บริเวณเมือง Reality Falls จำนวนทั้งหมด 5 วง สังเกตที่ minimap ทางด้านขวาบนนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเครื่องหมายตกใจเต็มเลย เครื่องหมายตกใจนี้ก็คือที่อยู่ของวงแหวนที่เราจะต้องไปเก็บ โดยเราจะต้องเก็บแค่ 5 วงจากทั้งหมดที่มีอยู่รอบๆเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็เลือกเก็บอันที่มันง่ายๆนะคะ เดี๋ยวทรายจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างทั้งหมด 5 อันเลย หน้าตาของวงแหวนก็จะเป็นวงฟ้าๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกระโดดเห็ดอันนี้เราเก็บได้ แต่ว่าจะต้องเล็งดีๆตอนกระโดดให้เงยหน้าขึ้นนะคะ จะได้ไม่หลงทิศหลงทาง ถ้าเราปีนต้นไม้มานะคะ ก็จะเห็น1วงที่อยู่เหมือนช่องลมช่องหน้าต่างตรงนี้ สามารถเดินเข้าไปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ตกไปโดนเห็ด แล้วก็จะได้กระโดดไม่โดน fall damage ค่ะ เห็ดเด้งที่อยู่ตามกิ่งไม้เมื่อกระโดดขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะพาเราบินขึ้นสูง เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ในการเช็คตำแหน่งของพวกวงแหวนได้ อันนี้เราก็จะเจออีกหนึ่งอันนะคะ ตรงบริเวณรอก ไม่จำเป็นจะต้องเก็บตามทรายทุกอันนะคะ เพื่อนๆใกล้ตรงไหน อันไหนเก็บง่ายกว่าก็เก็บอันนั้น อันที่อยู่ข้างล่างที่จดๆจ้องๆตอนแรกที่เก็บไม่ได้นะคะ ทรายเสี่ยงกระโดดลงจากด้านบนแล้วก็ให้ลงตรงเห็ดนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องตกลงมาตายนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะวิธีนี้ ขึ้นรอกไปนะคะ แล้วก็หันหลังกลับนะคะ จะมีหนึ่งอันที่ตรงปลายกิ่งเลย นี่นะคะ บางทีมันอาจจะสังเกตไม่ง่ายเท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องดูดีๆสักนิดนึง แล้วก็คงจะต้องคอยระวังคนด้วยเพราะว่าที่นี่คนลงเยอะเลยค่ะ ถ้ายังหาไม่เจอก็ให้โดดต้นไม้บ่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เสร็จแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเขายิงตามสบายใจชอบได้เลยค่ะ